ปกติแล้วเคยพาครอบครัวมาเที่ยวกันอย่างงี้บ่อยไหมครับ
ก็มาบ่อยนะ
บ่อย
เราก็มา พี่พี่กับพี่เดน่าเนี่ยพี่พี่พี่ไม่พูดแทนพี่เดน่าดีกว่าแต่ตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่ได้แบบว่ามีครอบครัวที่อบอุ่นมากตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าด้วยความที่พี่โตโรงเรียนประจำหรือว่าพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวแหละอย่างพ่อกับแม่พี่เขาก็ แยกกันไปตั้งแต่พี่ ยังยังเด็กเลยอะแบเบาะแล้วก็แม่พี่ก็ไปอยู่ต่างประเทศดังนั้นเนี่ย พอวันเนี้ยพี่มีลูกมีครอบครัวเนี่ยพี่ก็เหมือนกับว่าให้ให้คุณค่ากับ คำว่าครอบครัวมากแน่นอนแล้วว่าตอนนี้พี่ทำธุรกิจทำงานก็ มีอาชีพที่ดีมีรายได้ที่ดีอย่างเงี้ยพี่ก็อยากจะให้ลูกพี่มีชีวิตที่ดีขึ้นก็เหมือนกับว่าพาเขาไปเที่ยวตลอดอย่างตอนนี้น้องประมาณขวบครึ่งพี่ก็อาทิตย์หนึ่งประมาณสองสามวันนะพี่ก็จะพาเขาออกข้างนอกและที่เหลือเขาก็อยู่อยู่ที่บ้านแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ home study อ่ะ ดูการ์ตูนแล้วก็ฝึก ฝึกอะไรนะ ฝึกเล่นพวกแบบของเล่นต่างๆที่มันพัฒนาสมองอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เราก็มาพี่ก็จะให้เขามาฝึกเดินเขาต้องเริ่มเดินแล้วไง พี่ไม่อยากจะเหมือนกับว่าเป็นแบบให้เขาเป็นเด็ก spoil มากต้องแบบมานั่งอุ้มตลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีเราก็เลือกที่จะไม่เอารถเข็นมาแต่เราก็จะมาหาที่ที่แบบมันโล่งๆอย่างเงี้ยแล้วให้เขาได้เดินได้แบบเขาเรียกว่า มานี่เดี๋ยวคุณแม่
ดูลูกอยู่
เออเออ
แล้วบอกความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวกับครอบครัวหน่อยเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพี่จะ เขาเรียกว่าทำงานเยอะทำงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาแบบว่าเที่ยวกับครอบครัวแต่ว่าอย่างตอนเนี้ย เป็นวันเขาเรียกว่าวันหยุดหรือวันทำงานพี่ก็จะเอาเอาลูกมาด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่า อยากจะใช้เวลากับครอบครัวบ้างนะเพราะเดี๋ยวน้องโตเขาเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีเวลา เท่าไหร่เพราะว่า พี่ทำงานหนักจริงๆพี่ออกกองทีพี่ก็บางทีมาต่างจังหวัดมาอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยก็ใช้เวลาเยอะแล้วบางทีก็ประชุมงานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับลูกเท่าไหร่ ใช่